สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาร่วมกันในคลิปนี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ เป็นยุคของหลวงพิจารณ์ จุดสังเกตของพุทธศิลป์พระสมเด็จยุคปลายก็คือฐานสิงห์นะฮะจะเล็กและปลายฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองด้าน จะมีเส้นบังคับพิมพ์หรือเส้นกรอบกระจกนะฮะองค์นี้เราเห็นชัดเจนมีครบทั้งด้านขวาด้านบนแล้วก็ด้านซ้าย จุดสังเกตอีกแบบหนึ่งก็คือการนั่งนะฮะเราจะเห็นพระบาทซ้ายแล้วก็หน้าแข้งซ้าย แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือฐานล่างสุดนะฮะหัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียง ส่วนด้านซ้ายจะตัดตรง แล้วก็บางพิมพ์อย่างเช่นพิมพ์นี้องค์นี้หัวฐานด้านขวาจะงอนขึ้นเล็กน้อยนะครับ ดูจากรูปภาพนะฮะเป็นพระสมเด็จที่น่าจะสร้างในวาระพิเศษ เนื่องจากเราจะเห็นเศษของทองคำเป็นจำนวนมากนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็เห็นชัดเจนจากการเซตตัวของเส้นซุ้ม แล้วก็ปูนที่งอกขึ้นมาเป็นสีขาวที่เราเห็นตามพื้นคูหาตามซอกแขนนี่นะครับ ด้านหลังนะฮะองค์นี้เป็นหลังกระดาน แล้วก็แม่เหล็กดูดติด มีรอยปูไต่นะฮะมีร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาชัดเจน เส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีการเซตตัวนะฮะก็คือมีเส้นโค้งนิดๆนะฮะตรงขอบนะฮะเราจะเห็นเส้นของแม่พิมพ์หิน ขอบก็มีรอยปริรอยแยกนะฮะแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาตามรอยปริรอยแยก ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านในนะองค์พระก็กดพิมพ์ได้ลึกนะครับ เส้นสายสมบูรณ์ องค์พระนูนเด่นนะฮะพระอุระนูนเด่นเป็นสง่าวงแขนวางสวยนะฮะเราเห็นพระศอหรือลำคอชัดเจนนะครับ พระเกศเหมือนจะพาดซุ้มออกไป ตรงนี้เรายังเห็นเส้นชายจีวรนะครับ เห็นฐานสิงห์ที่แอ่นตกท้องช้างเล็กน้อยปลายฐานเชิดขึ้น ฐานล่างสุดมีร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาว ภาพนี้ให้เห็นถึงทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เป็นองค์พระที่มีความงดงามสมบูรณ์ แล้วก็แม่เหล็กดูติดแรงเป็นพระพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์จำลองมาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัย ภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูง เป็น ด้านหลังขององค์พระ จากกี้เราดูจากภาพที่ถ่ายด้วยกล้องธรรมดามองไม่เห็นมวลสารนะฮะ แต่ว่าถ้าถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูง เราก็เห็นมวลสารชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นหินแดงนะฮะ ทองคำ หยกสีเขียวนะฮะ แล้วก็ มีกลุ่มของเหล็กด้วยนะครับ สีขาวแบบนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา หยก ดินกำแพง ดินกำแพง ดินสีเหลือง ทองคำ แล้วก็มีเศษของ พวกกลุ่มเหล็กนะฮะ ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนี่นะครับ ปัจจุบันการสะสมศึกษาพระสมเด็จ ขาดไม่ได้คือกล้องที่มีกำลังขยายสูงนะฮะ ถ้าไม่ใช้กล้องแบบนี้เราก็มองไม่เห็นมวลสารนะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะฮะ เรายังเห็น มวลสารสีเทาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นเศษลักสีดำ นะครับ เห็นทองคำ เห็นดินกำแพง ภาพนี้เป็น ภาพด้านหน้า ล่างสุดด้านซ้ายนะฮะ ตรงนี้เป็นหยกนะครับ ตรงนี้เป็นทองคำ ตรงนี้เป็นมวลสารฮะ ผงสมเด็จผงพระพุทธคุณนะครับ นี่ตรงนี้เป็นดินกำแพง สังเกตดูในพื้นที่ส่วนที่ต่ำนะฮะ จะมีปูนงอกขึ้นมาชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ปรากฏให้เราเห็น นะฮะ พื้นคูหานะก็มีปูนงอกขึ้นมาแทรกเต็มไปหมด แล้วก็มีทองคำ ค่อนข้างจะเยอะ มีดินกำแพงสีแดงแบบนี้นะครับ เส้นซุ้มด้านขวา ตรงนี้เป็นเม็ดหยกนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏชัดเจน บริเวณนอก เส้นซุ้มนะฮะ ก็ยังมีมวลสารให้เราเห็น เป็นพระที่น่าจะสร้างในวาระพิเศษนะฮะ สังเกตได้จากมีมวลสารต่างๆค่อนข้างจะ ครบครัน แล้วก็มีทองคำเยอะ แล้วก็มี กลุ่มของเหล็ก นะฮะ ก็คือเหล็กไหล เหล็กน้ำพี้ ฐานล่างสุดด้านซ้ายขององค์พระ ตรงนี้น่าจะเป็นแผ่นของว่านนะครับ เป็นมวลสารนะเป็นก้อน ตรงนี้เป็นเม็ดหยก ตรงนี้เป็นทองคำ สีแดงของดินกำแพงนะฮะ โดดเด่นมาก เส้นนี้เป็นเส้นของแคนไซต์นะครับ จุดสีขาวของผงพระพุทธคุณ มีดินสีฟ้านะฮะเพิ่งเห็น มีสีขาวนวลนะฮะของ มวลสารสำคัญ ฐานสิงห์หัวฐานเชิดขึ้นนะฮะ มีความสูงแสดงว่ากดพิมพ์ได้ลึกนะครับในส่วนที่ลาดเอียงเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เม็ดนี้ก็เป็นเม็ดของมวลสารนะฮะเป็นลักษณะของ ชิ้นส่วนของพระสมเด็จเก่าที่ถูก นำมาผสม ในมวลสารพวกนี้ ตรงนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวาขององค์พระนะครับ มีทองคำทั่วทั้งองค์นะฮะ มวลสารสำคัญก็ปรากฏให้เห็น ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะครับตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย ตรงนี้เป็นสีแดงของดินกำแพง มีจุดสีขาวของผงพุทธคุณ มีเศษทองคำเป็นจำนวนมาก หัวเข่าซ้ายขององค์พระ เส้นนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับเส้นชายจีวรนะฮะเป็น สิ่งที่เรา ยืนยันว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ นะครับ เพราะว่ามีแต่พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เท่านั้นถึงจะมีเส้นชายจีวร ตรงแขนนะฮะวางงดงามตรงหน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น มีเส้นของทองคำ งดงามมาก พระอุระนะฮะ การวางแขนค่อนข้างจะ balance นะฮะ มีร่องของสังกติตรงกลางหน้าอกด้วยนะครับ ก้อนนี้ก็เป็นก้อนมวลสาร ในบริเวณซอกแขนนะฮะก็มีปูนงอกขึ้นมาให้เราเห็น ในส่วนที่ลาดเอียงตรงสีข้างนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพชัดเจน พระศอนะฮะค่อนข้างจะสูงนะฮะ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำเราก็เห็นมวลสารต่างๆปรากฏ พระเกศผ้าสมออกไป ตรงนี้เป็นเม็ดหยกนะครับ ตรงนี้เป็นก้อนมวลสาร สังเกตดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ มีการเซตตัวชัดเจน พระพักตร์นะฮะ มีลักษณะคล้ายๆกับ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะฮะ มีปมของพระกันอยู่ตรงนี้ นะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ เริ่มจากบริเวณพระพักตร์นะฮะ พระพักตร์มีลักษณะคล้ายๆกับ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ เนื่องจาก คางค่อนข้างจะแหลม แล้วก็ตรงศีรษะตรงพระเศียรตรงพระเกศก็แหลมนะฮะ แล้วก็มีปมของ พระกัน ทั้งสองด้านนะฮะ แต่ว่าจะติดพระกันข้างเดียวคือด้านซ้ายขององค์พระ คือเส้นนี้นะครับ ติดลางๆ พระศอหรือลำคอก็สูงนะฮะ เห็นชัดเจน ต่อแขนนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏ ในส่วนที่ต่ำที่สุดก็มีปูนงอกขึ้นมา เวลาปรับโฟกัสก็จะเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับ ตรงนี้มีร่องของสังกติตั้งแต่หน้าอกลงมานะครับ แต่ค่อนข้างจะตื้น ทั้งนี้ก็เพราะว่าน่าจะมี มวลสาร ทำให้การกดพิมพ์ตรงนี้ กดได้ไม่ชัดเจน วงแขนนะฮะ เส้นของทองคำ เป็นลักษณะเฉพาะองค์นะฮะ ไม่มีองค์อื่นที่จะเหมือนแบบนี้ หัวเข่าขวา พระบาทซ้าย หน้าแข้งซ้าย หัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร องค์นี้ผสมทองคำมากนะฮะ เส้นของแคนไซต์นะฮะ สมัยก่อนก็นึกว่าเป็นพระเกศานะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ จุดสีขาวของผงพระพุทธคุณ ฐานสิงห์แอนตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เป็นเม็ดหยก ตรงนี้เป็นดินสีฟ้านะฮะ ปลายฐานหัวฐานสิงห์ก็เชิดขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่ยุบตัวตรงกลางฐานนะครับ จะสังเกตได้จากมีปูนงอกขึ้นมาเป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้เป็นก้อนของผลึกแคลไซต์นะครับ หัว ฐานล่างสุด ด้านขวาจะตัดเฉียงนะครับ แล้วก็ องค์นี้พิมพ์นี้ ปลายฐานจะ งอนขึ้นเล็กน้อย ประเดี๋ยวเราไปดูภาพ ด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังขององค์พระนะฮะก็มีมวลสารปรากฏได้เห็น โดยเฉพาะจุดสีแดงของดินกำแพงนะครับ มีจุดดำ ของเกสรดอกไม้ร้อยแปดของว่านร้อยแปดมีจุดสีขาวของผงพุทธคุณนะครับ มีเม็ดทองคำ เส้นทองคำปรากฏให้เราเห็น มีปูนงอกขึ้นมานะฮะเป็นสีขาว ว่ามีมวลสารจัดจ้านนะครับ ที่เห็นสีขาว เป็นเส้นแบบนี้ก็คือปูนงอกขึ้นมาตามรอยปูไต่นะครับ ก้อนของมวลสาร ตรงนี้เรา มองเห็นกลุ่มเหล็กไม่ชัดเจนนะฮะ แสดงว่า เป็นเหล็กที่มีความละเอียดเป็นก้อนเล็กนะฮะอย่างเช่นพวกกลุ่มนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นดินกำแพง ตรงนี้เป็นหยกนะครับ นี่เป็นเม็ดมวลสารนะฮะเป็นผง พระพุทธคุณ เดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าเป็นพระสมเด็จที่มีส่วนผสมหลักก็คือปูนเปลือกหอยแล้วก็มีอายุเก่าถึงยุคน้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ดกลม ไม่กระจายหายไปนะครับ ถ้าเป็นผ้าที่ทำด้วยเรซินทำด้วยปูนปลาสเตอร์หรือเป็นผ้าใหม่นะ น้ำยา เมื่อเราหยดลงไปแล้วก็จะกระจายหายไปเลยนะครับ องค์นี้ชัดเจนว่าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุ ถึงยุคนะครับ ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆ หรือว่าผ่านนะครับ เมื่อเราพิสูจน์เสร็จเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วก็ต้องเช็ดเงาน้ำยาออกนะฮะ ทิ้งไว้นานน้ำยาจะกัดเนื้อพระ ทำให้พระด่าง ตอนนี้ เรากลับมาดูด้านหน้าต่อนะฮะดูด้านบนบ้าง เริ่มจาก เส้นซุ้มด้านบนนะฮะ ดูด้านบนนะฮะนอกเส้นซุ้มตรงนี้เป็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ก็มีมวลสารปรากฏให้เห็นนะฮะ เส้นซุ้ม ช่วง พระเกศพาดซุ้มออกไปก็มีมวลสารสำคัญก็คือมีหยกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีทองคำที่บอกว่าพระเกศพาดซุ้มออกไปก็คือมีลักษณะเป็นปม อยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะเวลาเราดูภาพด้านข้างก็จะเห็นลักษณะคล้ายๆกับพาดซุ้มออกไป ปูนงอกขึ้นมารอบๆข้างพระเกศนะฮะ พื้นผิวพื้นคูหาก็มีสีขาวของปูนที่งอกขึ้นมาชัดเจนนะครับ เส้นซุ้มมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ เนื้อพระก็มีรอยแตก ซึ่งเป็น ธรรมชาติของพระสมเด็จ เราเห็นพระกันตรงนี้นะ ข้างนี้ไม่เห็นนะฮะเห็นข้างซ้าย มีทองคำเป็นจำนวนมาก โดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์ ตรงนี้เป็นเหล็กที่ไม่เป็นสนิมนะฮะ ดินกำแพง พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีความงดงาม สมบูรณ์นะฮะ เส้นสายไม่มีขาด เป็นลักษณะของพิมพ์ใหญ่เกศซุ้มนะฮะ เป็นพุทธศิลป์ของภาคยุคปลาย แม่พิมพ์คล้ายๆกับองค์ของ หลวงพุธนะฮะ จำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัย พระพุทธคุณโดดเด่น ทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโภคทรัพย์ หรือเป็นเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันอาวุธ เมตตามหานิยมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ